มาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะวันนี้ช่วงบ่ายนายกต้องลงพื้นที่ที่นครราชสีมานะคะจะเดินทางเพื่อติดตามแก้ปัญหาภัยแล้งแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะท่านก็มีภารกิจนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลมีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็ถือว่าเป็นการพบปะกันครั้งแรกนะคะหลังจากที่นักวอลเลย์บอลหญิงกลับมาถึงประเทศไทยนะคะเข้าพบนายกรัฐมนตรีไปดูบรรยากาศกันก่อนดีกว่านะคะว่าจะคลึกครื้นกันขนาดไหนค่ะ
ครับ ใช่ฮะ
ต้องต้องต้องใส่วันนาครับตัวรับครับ วันนาวันนาออกมาวันนา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพบรรยากาศระหว่างที่นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยนะคะเข้าพบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรีได้โชว์ลีลาเซตและตบลูกวอลเลย์บอลกับทีมชาติไทยด้วยนะคะก็มีทั้งกัปตันหน่องปลื้มจิตถินขาวคุณวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์วรรณาบัวแก้วนุสราต้อมคำออนอุมาสิทธิรักษ์และมลิกากันทองค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอบคุณนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติถึงแม้ว่าจะไม่ได้คว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันสิบหก ที่บราซิลนะคะแต่ว่าก็ยังมีน้ำใจนักกีฬาและใช้ความสามารถอย่างดีที่สุดแล้วพร้อมกันนี้นักวอลเลย์บอลสาวก็ได้มอบลูกวอลเลย์บอลที่มีลายเซ็นของนักกีฬาครบทีมเลยนะคะให้กับนายกรัฐมนตรีเป็นที่ระลึกอีกด้วย ส่วนภารกิจช่วงบ่ายวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางลงพื้นที่เพื่อติดตามแก้ปัญหาภัยแล้งที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วก็จะเป็นประธานในการมอบหนังสืออนุญาตให้ราษฎรทำกินตามโครงการคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเนื้อที่ สามพันหนึ่งร้อย ไร่ให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าไปแบบเช้าไปเย็นกลับนะคะก็ค่ำๆนี้ก็จะเดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ ใช่ในขณะที่ตอนนี้หลายพื้นที่ของเราก็ยังประสบกับปัญหาภัยแล้งอยู่แล้วก็มีแนวโน้มว่าฝนอาจจะทิ้งช่วงด้วยแต่ว่า
ใช่ค่ะ อืม